แซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ผักก้านจองจ้า นี่จ้า อร่อยจ้า แซ่บไหมริบบิ้น
แซ่บจ้า
เส้นยาวคักเลยพี่น้อง นี่ โอ้ กินไปกินมาก็เลยนะคะทุกคน แซ่บคัก สวัสดีจ้า มาจากกินเส้นข้าวปุ้นนำกันนะจ้า
สวัสดีจ้า
แซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า เส้นขนมจีนเหนียวพันยันใสเด้อ ของแม่หนูเอง ผู้ใหญ่อยากกินทางไหนเด้อจ้า ริบบิ้นนี้ของริบบิ้นนะหนู นี่ของหนู ทำตาสวดเลยด้วยจ้า ผักก้านจองจ้า นี่จ้า อร่อยจ้า เส้นเหนียวเหนียวเด้อพี่น้อง เส้นเหนียวคักหน่อย เหนียวแน่ แซ่บไหมริบิน
แซ่บจ้า โอ้ย ตก
เส้นยาวยาวเลยพี่น้อง เส้นยาวคักเลยพี่น้อง นี่ โอ้ กินไปกินมาก็เลยนะคะทุกคน เส้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง นี่เด้อจ้าพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเหนียวเหนียวเลยพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ของแม่หนูเองเด้อ ผู้ใดอยากกินกดติดตามไว้เลย บริษัทมาขึ้นเงินฮะ แคบหมูติดมัน กินแล้วติดคอ แซ่บคัก ไม่เอาเหรอ นี่ แท่งเหนียวนุ่มมาก แซ่บเด้อพี่น้อง นี่ เบิดแล้วจ้า เหลือเส้นนี่หน่อยเดียว เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะคะ
ลาก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ